สเต็ปสร้างบ้าน
สวัสดีแฟนๆสเต็ปสร้างบ้านนะครับ ตัวแรกนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายนนะครับ อยู่กับไฮฐานัทวิริยะนัสกุลนะครับ ฟุตบอลยูโรนะครับค่ำคืนนี้เนี่ยมี 2 คู่นะครับเตะมาพร้อมกันเลยนะฮะนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่ม ฝรั่งเศสเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ครับคู่นี้แย่งแชมป์กลุ่มนะครับเป็นฝรั่งเศสเหนือกว่าอยู่ที่ครึ่งลูกผมมองว่าฝรั่งเศสต้องการจบเป็นแชมป์กลุ่มและต้องการเก็บ 3 แต้มเพื่อชนะรวดทั้ง 3 นัดครับดูแล้วสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย อาจจะมีดีก็จริงครับ แต่ว่าวันนี้ฝรั่งเศสก็ขอแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับ ผมว่าฝรั่งเศสทำได้ครับ ให้เลือกต่อไปที่ฝรั่งเศสนะครับ
สวัสดีครับสำหรับสเต็ปสร้างบ้านประจำวันอาทิตย์นี้นะครับ ยังให้ไปที่ยูโร 2016 รอบสุดท้ายนะครับโรมาเนียพบกับแอลเบเนีย ซึ่งแฮนดิแคปเปิดมาโรมาเนียเป็นต่ออยู่ที่ป-10นะครับโรมาเนียนะครับยังมีโอกาสเข้ารอบนะครับเพราะว่ายังมี 1 แต้มด้วยกันนะครับด้วยการเสมอสวิตเซอร์แลนด์และก็แพ้ฝรั่งเศส ขณะที่แอลเบเนียเองเนี่ยมีลุ้นที่ 3 เท่านั้นเอง และดูจากสภาพทีมแล้วโรมาเนียเองเนี่ยเกมยังดูดีกว่าแอลเบเนียพอควรแอลเบเนียเนี่ยเกมรับอาจจะดูเหนียวแน่นใช้ได้นะครับแต่ผมยังเชื่อว่าเกมนี้โรมาเนียไม่แพ้เต็มที่หูหายครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่โรมาเนียครับ
สวัสดีครับ อยู่กับหมูแล้วก็รายการสเต็ปสร้างบ้านนะครับ อีกหนึ่งตัวจากผมนะครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอลสวีเดนนะครับ วันนี้เป็นลีกรองนะครับ ก็ชีวิตที่คู่ของแอซิลิสกาเจอกับซิลิสกานะครับคู่นี้เลยเปิดมาไม่แพงเลยนะครับ เจ้าบ้านแอซิลิสกาต่ออยู่ปอปอนะครับ ผลงานส่วนทางนะครับแอซิลิสกาไม่แพ้ใครมาแล้ว 5 เกมติดต่อกันแล้วก็ชนะได้ 2 เกม ส่วนทีมเยือนนะครับซิลิสกาแพ้มา 4 เกมรวดแล้วนะครับ คู่นี้ผมแทบไม่ต้องคิดเลยนะครับ ให้เชียร์เจ้าบ้านดีกว่านะครับ มีลุ้นชนะมากกว่าอยู่แล้วนะครับ ให้เชียร์ไปที่แอซิลิสกาครับ
สวัสดีครับ สเต็ปสร้างบ้านครับ ไปกันที่สวีเดนซูเปอร์เรดแฮนลีกรองของสวีเดนครับซิริอุสเจอกับ อีกคู่หนึ่งเดี๋ยวกูลืม เฮีย
อ่ะห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับสเต็ปสร้างบ้านครับ เจอกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ ทุกวันบ่าย3 โมงนะครับ อยู่กับผมเฟสอนิตนะครับ ไปกันที่สวีเดนซูเปอร์เรดเทนนะครับซิริอุสเจอกับลุงสกิลนะครับลุงสกิลผลงานไม่ดีครับนอกบ้านผลงานย่ำแย่นะครับแพ้มา 4 นัดนะครับในช่วง 5 เกมหลังสุดแต่ที่ซิริอุสเล่นในบ้านค่อนข้างโอเคนะครับอันดับดีกว่าผลงานดีกว่าฟอร์มดีกว่า ต่ออยู่1ลูกครับเชื่อว่า 1 ประตูมีลุ้นประตูที่ 2 เอานะครับสำหรับซิริอุสเชียร์ไปที่ซิริอุสเจ้าบ้านครับ อย่าลืมครับเจอกับสเต็ปสร้างบ้านได้แบบนี้เป็นประจำนะครับบ่าย3 โมงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สเต็ปสร้างบ้าน